ฉะนั้นเทคนิคแรกก็คือวันนี้ คุณเนี่ยได้เป็นผู้ที่ลูกค้าเลือกหรือเปล่านะครับต้องใช้คำว่าผู้ที่ลูกค้าเลือกหรือเปล่าเลือกอะไรครับเลือกที่จะใช้เวลากับคุณนานๆคือวันนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าคนที่เขาเนี่ยอยากจะ follow คุณอยากจะชื่นชมคุณอยากจะชอบคุณกดติดตามนะโดยที่คุณไม่ต้องขอร้องในการก็จะไปกดหัวใจกดติดตามเลยครับอ่ะอันนี้แม่ค้าออนไลน์มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ คราวนี้สิ่งที่สำคัญคืออ้าวแล้วถ้าเราไม่พูดว่าขอกดหัวใจกดติดตามกดแชร์เขาจะแชร์ให้ฉันไหม คำถามก็คือเวลาที่พี่ชอบช่องไหนก็แล้วแต่หรือพี่ไปกดหัวใจกดคอมเมนต์ขอบคุณก็ได้ครับหรือจะไปกดแชร์พี่กดเพราะอะไรครับพี่มาหน่อยสวัสดีครับทุกท่านพี่กดนะกดไลค์กดเม้นต์หรือกดแชร์ก็ได้ครับพี่กดเพราะอะไรครับอ่าสำหรับโอป้าเนี่ยถ้าโอป้าจะกดไลค์คือแบบโหเนื้อหาโดนใจจริงๆแล้วป้าก็จะ save เอาไว้นะครับเอาไว้ฟังซ้ำอันเนี้ยคือชอบนะบางคลิปชอบมากก็จะฟังซ้ำส่วนใหญ่จะเป็นคลิปของต่างประเทศนะครับก็หัดภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับก็เลยแบบฟังพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีใครเนี่ยแชร์เพราะอะไรมีประโยชน์อ่าพี่หมูบอกว่ามีประโยชน์มีอีกไหมครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับอ่าอย่างโอป้าชอบเพราะว่ามันมีประโยชน์มันอาจจะโดนใจเราหรือบางอันเนี่ยมันมันไปทัชจิตใจเรามันรู้สึกมีพลังชอบเพราะโดนใจจริงๆอ่าพี่การบอกอ่าได้ค่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือวันนี้เราไม่จำเป็นต้องขอให้เขากดหัวใจกดติดตามกดแชร์ก็ได้นะคือถ้าเกิดว่าคุณอยากทำจริงๆก็เอามาใส่ข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้านะเทคนิคการทำคลิปวิดีโอใน TikTok เนี่ยมันมันมีการรบกวนจากเพื่อนๆเราเยอะที่อยู่ใน TikTok จริงไหมครับคุณลองคิดดูนะสมมติว่า คุณเปิด TikTok มาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวป้าลองเปิด TikTok จากเครื่องนี้ให้ดูนะครับยกตัวอย่างให้คุณดูแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆเนาะเพราะถ้าไม่พูดเนี่ยคุณก็อาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับยกตัวอย่างในโอป้าปิดเสียงนะ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับคุณเปิดมาสวัสดีครับพี่แอนนี่เปิด TikTok มานะครับคนเราเนี่ยมันเลื่อนผ่านเร็วใช่ไหมคนเราเนี่ยมันยังไม่ทันได้ดูด้วยซ้ำนะครับมันก็เลื่อนผ่านไปเรื่อยๆละมันเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆละเห็นไหมครับ เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยนะครับไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำหนึ่ง อ่ะพอเราดูเสร็จไม่ถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเนื้อหาเนี่ยสามวิแรกหรือเจ็ดวิแรกมันไม่หยุดคนดูเขาก็เลื่อนผ่านแล้วครับอันนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะครับคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องหยุดเขาเขาก็ไม่จำเป็นต้องหยุดดู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญไม่จำเป็นต้องพูดไอ้หัวใจกดติดตามก็ได้นะครับให้พูดถ้าอยากพูดจริงๆให้พูดตอนท้ายวิดีโอ นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยสองข้อแรกเอาไปเลยนะครับข้อแรกทำให้คนใช้เวลากับเรานานๆได้ก่อนโดยการที่เนื้อหาของเราเนี่ยมันมีประโยชน์กับกลุ่มนั้นจริงๆคำว่ากลุ่มนั้นคืออะไรครับคุณไม่สามารถให้ทุกคนเป็นลูกค้าคุณได้หรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณให้ใครบางคนเป็นลูกค้าคุณเช่นคุณขายบะหมี่เกี๊ยวคนกินน่าจะเป็นใครคุณขายวิตามินซีคนที่กินเนี่ยเป็นคนที่กลัวโควิดหรืออยากจะกินให้ผิวผ่องใสเห็นไหมครับมันคนละกลุ่มเพราะฉะนั้นเลือกกลุ่มมาให้ชัดก่อนนะมันก็คือการเลือกลูกค้านั่นแหละแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับกลุ่มคนเหล่านั้นอย่าไปยัดเยียดการขายให้กับเขามากเกินไปในช่อง อันที่สองนะครับ คุณเปิดด้วยความโดดเด่นนะสร้าง attention ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้โอป้าถ่าย TikTok ให้คุณดูแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่น่าสนใจ เขาก็ไม่หยุดครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คนจะใช้เวลาเนี่ย เขาต้องหยุดก่อนและสะดุดก่อน เช่น สะดุดตา นะ สะดุดหู สะดุดใจ นะ สะดุดตาคือเช่น สถานที่คุณฉากหลังทรงผมคุณ การแต่งหน้าของคุณนะ หรืออาจจะเป็นชุดที่คุณใส่ อันนี้เป็นต้นนะ ยกตัวอย่าง ชุดที่คุณใส่ควรจะเป็นชุดแบบไหนดีล่ะ ในมุมมองโอป้าเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นของผู้หญิงอาจจะต้องหาชุดเยอะหน่อยนะครับ แต่อย่างของโอป้าใช่ไหมครับ โอป้าก็เน้นสีเรียบๆนะ โอป้าไม่ชอบใส่ชุดลายมาก นอกจากจะใส่ลายดอกไปเลย อันนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าใส่ชุดธรรมดาโอป้าจะชอบเสื้อแบบนี้ครับ ดึงแขนขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าไหน คือเป็นคนขี้หนาวนะครับ ก็จะชอบใส่แบบนี้นะ เพราะว่าตามเทรนนะ คือโค้ชของโอป้าแต่ละคนเนี่ยเป็นโค้ชต่างประเทศ แล้วก็พวกนี้เขาเป็นโค้ชระดับโลก เขาก็จะแต่งตัวแบบนี้ โอป้าก็มีไอดอลนะครับ เป็นโค้ชต่างประเทศ คุณอาจจะหาไอดอลของคุณนะครับ ว่าเขาแต่งตัวยังไง แต่โดยปกติแล้วโอป้าชอบสีโทนมืดอยู่แล้วครับ เช่นสีดำ สีเทา สีกรมธาตุนะครับ สามสีนี้ขอบคุณครับ สามสีนี้นะครับ ที่ที่โอป้าชอบนะ คุณจะเห็นว่าโอป้าใส่แต่สีโทนทึบนะ ถ้าสดจริงๆก็จะเป็นสีแดงนะ หรืออ่ะเบาบางหน่อยก็จะเป็นสีครีมโทนน้ำตาล อันนี้เป็นต้นนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโทนทึบซะมากกว่านะครับ คือชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว ขนาดสูทนะครับ สูทก็ยังเป็นโทนทึบหมดเลย เนี่ย สูทก็เป็นโทนทึบหมดเลยนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใส่ในสไตล์คุณได้นะครับ สีก็เป็นสไตล์คุณได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้เรื่องสีนะ อย่างโอป้าเรียน personal brand คือเรียนหลายศาสตร์นะครับ ไม่ใช่เรียนแค่ศาสตร์เดียวนะครับ คือเป็นคนอยากรู้อยากเห็นไปหมดนะครับ ก็เลยไปเรียนหลายศาสตร์มากนะ ทั้งเจรจาต่อรองการขาย แต่จริงๆก็ทำงานในด้านนี้มาอยู่แล้วครับ สิบเจ็ด ปีครับ ในด้านการเจรจาการขายนี่เป็นต้น บางครั้งเนี่ย สีผิวเรามันขาว สีน้ำผึ้ง ผิวคล้ำนะ ผิวดำ เงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือขาวเหลืองนะ ถ้าเกิดว่าคุณจัดสีที่เหมาะกับคุณนะ คนเรามันมีอยู่สองธาตุนะครับ ธาตุ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับธาตุน้ำธาตุไฟอ่ะนะ ธาตุ ธาตุไฟเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณคำว่าธาตุไฟในที่นี้คือเป็นคนที่อาจจะผิวสดใสหน่อยนะครับ ผิวขาว ผิวขาวเหลืองเนี่ย อันนี้คุณใส่สีอะไรมันก็สวยอยู่ละนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่สีอ่อนมันอาจจะไม่ขับผิวคุณเห็นไหม แต่เวลาโอป้าผิวขาวแล้วโอป้าใส่สีเข้ม มันขาวอยู่แล้วมันก็ดูเด่นกว่าเดิม หรือคุณต้องการให้คุณดูแบบละมุน คุณก็ใส่สีครีม อันนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหม ได้วันนี้ได้ความรู้ personal brand ดีไหมครับ ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีมาหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จัดเสื้อให้มันโดดเด่นนะครับ หรืออาจจะเป็นสถานที่ฉากหลังนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแล้วคุณอยากได้ฉากเหมือนโอป้าเนี้ยนะครับ ก็มีให้โหลดเยอะเลยนะครับ เช่น Pixabay Pexels นะครับ อ่า Freepik นะ อันนี้เยอะมากเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าแบบนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็โหลดได้นะ พิมพ์คำว่า Office หรือที่ทำงาน มันก็จะมีแบบนี้ให้ เห็นไหมครับ แล้วคุณก็เอามาใช้ในไลฟ์สด TikTok หรือว่าเป็นฉากหลังวิดีโอ ก็จะดูดีขึ้น อย่างโอป้านะครับ ชอบโทนสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ชอบโทนห้องทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่สร้างบ้านใหม่ก็จะทำโทนสีนี้เหมือนกันนะ คือชอบอยู่แล้วนะครับ นี่เลยคุณก็เอามาใส่แบบนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นสถานที่จริง ตอนนี้ TikTok เขาก็ support คุณเยอะครับ ในการที่จะให้คุณเนี่ยใส่ฉากหลัง ทั้งที่คุณไม่ต้องติดฉากเขียวก็ได้ ดีดี อันนี้บอกเลยครับว่าต้องชื่นชม TikTok จริงๆ คือบางครั้งเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนฉากหลังแบบนี้ปกติมันต้องมีฉากเขียวใช่ไหมครับ ต้องขอบคุณ TikTok เลย ขอบคุณครับพี่นก เอ่อ ต้องขอบคุณ TikTok เลยที่แบบเปิดมาปุ๊บแล้วก็ใส่ฉากหลังแบบนี้ได้ คุณต้องขอบคุณ TikTok แล้วล่ะนะที่เขาแบบ support เราแบบนี้นะครับ ให้กับแม่ค้าออนไลน์นะครับ เขาได้มีอะไรบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนฉากหลังง่ายๆแบบนี้ดีไหมครับ ดีเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดุดตาก็อาจจะเป็นฉากหลัง การแต่งตัวทรงผมหรือคุณสวยอายกตัวอย่างเช่น บางท่านเนี่ยไปถ่ายสตูดิโอก็จะสวยมากเลยใช่ไหมครับ เขาก็จะมาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอ่ะก็จะสวยเลยนะครับ บอกเลยครับว่ายังไงสวยหล่อยังไงก็สะดุดกว่าครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องหน้าตาดี แต่คุณสวยหล่อในที่นี้คือคุณดูดีนะ แต่งตัวสะอาดสะอ้านนะครับ ได้เลยครับ แต่งตัวสะอาดสะอ้านนะ แต่งตัวดูดีดูเรียบร้อย อย่างโอป้าเนี่ยอายุน้อยกว่าหลายๆท่านใช่ไหมครับ แต่โอป้าก็ข้อหนึ่งครับ สิ่งที่โอป้าแสดงให้คุณเห็นก็คือเรื่องสีที่โอป้าใช้นะ โดยส่วนตัวชอบสีทึบอยู่แล้ว สวัสดีครับพี่เหมียวนะครับ อย่างโอป้าเองก็ชอบสีทึบอยู่แล้วก็เลยโชคดีไป อย่างเรานะครับ อายุน้อยกว่านะ ลูกค้าเราหลายๆท่านนะครับ เราก็อายุสามสิบกว่าใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ใส่สีโทนทึบ หรือบางครั้งเนี่ยสูทที่เราใส่นะครับ ก็เป็นสูทที่นะครับ มีเป็นเรื่องของแบบ detail นะครับ ที่มันเป็นแบบในความเป็นผู้ใหญ่นะครับ มากกว่านะครับ ไม่ใช่แบบดูเด็กจ๋านะ คือปกติถ้าเกิดว่าคุณเห็นกลุ่ม แอล จี บี ที หรือกลุ่มทอมดี้หรืออย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะใส่แบบเป็นแนวแฟชั่นนะครับ แต่ของโอป้ากึ่งแฟชั่นนะครับ แล้วก็กึ่งในเรื่องของการเข้ากับกาลเทศะที่ผู้ใหญ่เขาชอบด้วยนะครับ หมายความว่าเวลาที่เราต้องดีลธุรกิจกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคนที่มีอายุมากกว่านะเขาก็จะให้การเคารพเราด้วยวุฒิภาวะบางอย่างนะมันคือบริบทนะครับสำคัญมากนะครับ โอป้าเองเนี่ยตั้งแต่เรียนจบเนี่ยก็ทำงานนะครับในฐานะผู้บริหารเนี่ยมาจนถึงเนี่ยเนี่ยแต่ปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือเราลาออกจากที่ทำงานนะครับ แล้วก็มาเป็นโค้ชเลยนะครับ มาขายออนไลน์ก่อนแล้วก็เป็นโค้ชนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นก็อยู่ประมาณสักสามองค์กรนะครับ มีรถนำเข้า มี ดี แท็ก Center มีไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เป็น supervisor นะครับนะขอบคุณครับนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราก็ทำงานกับผู้ใหญ่มาเยอะ ก็เลยได้รู้ว่าเออการแต่งตัวเนี่ยหรือการวางกาลเทศะแบบไหน เพราะฉะนั้นคำว่าสะดุดตาอาจจะหมายถึงกิริยามารยาทของคุณ การใช้คำพูด น้ำเสียง แล้วก็สายตาด้วยนะครับ อันนี้คือทั้งหมดเลย โอเคไหมครับ ใครเข้าใจเรื่องของสะดุดตาละอ่ะพิมพ์มาเลยครับว่าเข้าใจ นะอันนี้คือสะดุดตาก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ตุ๋ยอันนี้คือสะดุดตาเนาะฉากหลังสายตาน้ำเสียงชุดที่ใส่บริบทกาลเทศะที่คุณใช้นะครับคือบางครั้งเนี่ยสมมติว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่เสียงดังมากแบบนี้ก็ไม่ดีนะอันนี้ก็คือเรื่องของสะดุดหูต่อไม่นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะเปิดเพลงจริงๆเพลงก็ไม่ควรจะดังกว่านะสมมติคุณเปิดเพลงจากอีกเครื่องนึงเข้ามาเพื่อให้ลูกค้าคุณได้ยินเสียงไม่ควรเปิดเพลงดังไป และควรเปิดเพลงให้เหมาะกับกาลเทศะคุณพูดเรื่องเศร้าเปิดเพลงตึดึงดึงตึดึงดึงมันไม่ใช่นะครับ โอเคปะแต่ถ้าให้โอป้าเลือกนะครับเปิดเพลงน่ะเปิดเพลงช่วงต้นได้แต่ระหว่างพูดไม่ต้องเปิดเพลงครับโอเคไหมระหว่างพูดไม่ต้องเปิดเพลงครับเพราะว่าข้อหนึ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยอันนี้เอาเรื่องของจิตวิทยาให้คุณฟังนะโอป้าเรียนหลายศาสตร์เนาะอย่างที่บอกแต่จริงๆ Certify ด้าน เอ็น แอล พี มานะครับ Certify Trainer ด้าน เอ็น แอล พี มาแล้วก็ด้านธุรกิจแต่ว่าเราก็เคยเรียนจิตวิทยามาแลนด์มาร์กมานะแล้วก็ด้านของสมองมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงมันมีข้อดีถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นต้องโน้มน้าวใจเช่นอารมณ์เศร้า รู้สึกคึกคักอ่ะใช้เพลงช่วยได้นะครับแต่ในบางครั้งก็มีดาบสองคมครับลูกค้าเนี่ยถูก รบกวนครับเขาเรียกว่า pattern interrupt นะครับก็คือถูกรบกวนโดยสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณนั่งสมาธิอยู่นะครับแล้วมีเสียงโป้งเป้งโป้งเป้งเสียงก่อสร้างเสียงอะไรเงี้ยถามจริงคุณมีสมาธิไหมครับมีนะแต่มันน้อยนะแล้วมันเข้าถึงสมาธิยากมากโป้งเป้งโป้งเป้งหรืออย่างเช่นน่ะที่บ้านโอป้าใช่ไหมครับก็จะมีเสียงเครื่องบินอยู่ตลอดเลยนะทำให้เรามีแรงบันดาลใจว่าเราต้องสร้างห้องทำงานที่เป็นห้องเก็บเสียงโดยเฉพาะครับคือไม่มีเสียงข้างนอกเข้าแล้วก็เสียงโอป้าก็ไม่ออกไปข้างนอกรบกวนใครเห็นไหมเป็น inspiration นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า ถ้าวันนี้คุณควบคุมเรื่องเสียงได้ก็จะดี <coughs> อันต่อมานะครับขอบคุณครับพี่หยาดคุณก็ใช้ไมค์ไมค์มีหลายแบบนะครับไมค์มีหลายประเภทเดี๋ยวเอาให้คุณดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไมค์ให้พี่ๆดูก่อน ไมค์มันมีหลายประเภทนะครับเดี๋ยวเอาให้พี่ดูแล้วกันไมค์ประเภทนี้ก็เหมาะกับพอดแคสต์นะครับถ้าคุณจะใช้ก็ใช้ให้เหมาะสมไมค์ประเภทนี้เสียงมันจะดังอยู่ข้างในมือถือคุณนะครับคุณจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเสียงมันจะดังเท่าไหร่นะครับพอดีป้ามี มีสายเยอะมากแล้วก็ไมค์อีกประเภทหนึ่งนะครับอันนี้เหมาะกับพอดแคสต์เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเหมาะกับพอดแคสต์ อ๋อฉากหลังโหลดจากแอปอะไร Pixabay Pexels นะครับ Unsplash Freepik อันนี้เป็นต้นนะเป็นแอปยอดฮิตนะครับอ่าหรือจะไปที่เว็บไซต์ของมันก็ได้พิมพ์ Google ก็จะพิมพ์เจอคำนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะใช้ไมค์แบบนี้ครับอ่าก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับเช่นยี่ห้อโบย่านะครับอันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ขายนะครับเอาให้ดูว่ามีนะครับอ่าอย่างเวลาโอป้าอัดพอดแคสต์นะครับก็จะมีไอ้ตัวไมค์พวกนี้เข้ามานะครับใครชอบไมค์แบบไหนลองพิมพ์บอกโอป้าหน่อยถ้าแบบนี้แบบหนึ่งนะอันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ขายเอาให้ดูนะครับอันนี้โอป้าซื้อมาประมาณหกร้อยเก้าสิบบาทเอาไว้อัดพอดแคสต์ครับ คุณสมบัติคือเสียงมันจะนิ่มนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นไมค์นะครับสำหรับที่เอาใส่มือถือแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูเผื่อบางท่านอยากจะซื้ออุปกรณ์สะดุดหูเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียงคุณดังฟังชัดเนี่ยเพื่อนก็สะดุดเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คืออัดไปด้วยนะครับ โทรศัพท์เนี่ยใส่ไม้เซลฟี่แล้วก็เอาไมค์ใส่แบบนี้นะครับ เสียงก็จะนุ่ม อันนี้ใช้ในการตัดลม ตัดเสียงข้างนอกที่เป็นเสียงรบกวน หมายความว่ามันจะได้ยินแต่เสียงคุณที่ชัด อันนี้ก็ประมาณพันกว่าบาท เล็กแต่แพงนะครับ ใหญ่ดันถูกนะ ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน มึงไม่เลือกราคานะ อันนี้คือถ้าเล็กเนี่ยประมาณพันสี่นะครับ ประมาณพันสี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยก็ไม่สะดวกก็ใช้ไมค์แบบประเภทนี้นะครับ นี่ แบบนี้ก็ประกอบแบบนี้นะครับ คุณก็ประกอบแบบนี้ เสียงคุณจะดังฟังชัดขึ้นนะครับ หรือบางท่านจะใช้เป็นไมค์บลูทูธนะ ซึ่งก็นะครับ จะมีเป็น Saramonic มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่า Saramonic B อะไรวะ บี วาย หรือ บี เอ็น นี่แหละสักอย่าง ห้าร้อยนะลองไปซื้อดูนะครับ แต่อันนั้นจะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะ แต่อันนั้นจะใช้บลูทูธไม่ต้องมีสายระโยงระยางแบบนี้นะ สายอาจจะเกี่ยวคอคนพูดก่อนก็ได้ <laughs> พูดไม่ถนัดเพราะว่าเกี่ยวคอฉันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแบบนี้ก็ได้ ส่วนไมค์ที่ป้าใช้เป็นประจำนะ เนื่องจากว่าเราเป็นโค้ชนะครับมืออาชีพอยู่แล้ว โดยวิชาชีพเลยเราเป็นโค้ชนะครับ เราก็ Certified Trainer แล้วก็จบมาด้านนี้นะครับทำให้โอป้าชอบไมค์แบบนี้นะครับ แล้วไมค์แบบนี้มีข้อดีนะครับ มันจะมีหูฟังแบบนี้มาให้ ซึ่งโค้ชส่วนใหญ่ก็จะใช้ไมค์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไมค์สีขาวหรือว่าสีเอ่อสีดำนะครับ ซึ่งโอป้าชอบสีดำเหมือนโทนี่โรบิน เพราะว่าเป็นอาจารย์ของเราแล้วก็เป็นไอดอลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับ ตัวนี้อันนี้เสียงจะออกข้างนอกนะแล้วแต่ทุกท่านชอบนะครับโอเคไหมแล้วแต่ทุกท่านชอบ แต่ข้อดีคือเอ่อไอตัวไมค์แบบนี้ครับ ข้อดีนะ มันจะมีตัวแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวปลั๊กอ่าเอาไปเสียบกับลำโพงใหญ่ที่เป็นลำโพงใหญ่ เราสามารถใช้ไมค์แบบนี้ในห้องสัมมนาได้นะปกติถ้าเป็นวิทยากรทั่วไปจะใช้ไมค์แบบนี้ใช่ไหมครับ เหมือนเป็นมัคคทายก แต่ว่าถ้าเป็นโค้ชมืออาชีพส่วนใหญ่นะครับ เขาจะใช้ไมค์แบบนี้กัน นั่นเป็นเหตุผลว่าโอป้าใช้ไมค์แบบนี้มาตลอดเลยนะครับ ไม่แคร์ว่าคนจะแซวว่าเป็น call center หรือหาเหวอะไรนะครับ มันก็เรื่องของเขา เขาไม่ได้รู้จักโอป้าดีพอนะครับโอป้าเอง Certified Trainer ระดับ World Class นะครับ แล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าเฮ้ยคนจะต้องมาตัดสินอะไรเรานะครับ แต่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ที่เราเป็นอาชีพโค้ชและเราก็ใช้ไมค์แบบที่โค้ชเขาใช้กันนะโอป้าก็เลยชอบใช้ไมค์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับแม่นก เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องเสียงก็สำคัญนะครับ แล้วเวลาอัดคลิปเนี่ยพยายามอย่ามีเสียงรบกวน มันมันก็กลายเป็น pattern interrupt กับลูกค้า ต่อมาสะดุดใจก็คือเนื้อหาที่คุณพูดเนี่ยมันมีความเชื่อมต่อนะครับ เชื่อเลยว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยใช้หลักการเดียวกันในด้านการตลาดคือ people connect ครับ people connect คืออะไรครับ คือ connect กับผู้คน เวลาที่มันจะสะดุดใจคือคุณพูดถึงเรื่องของเขาด้วยนะ อย่างเช่นเนี่ยสวัสดีครับพี่นกนะครับ อันนี้ก็ทักทายลูกค้าบ้างนะครับอ่ะอ่าเมียฝอขอเมาส์คนพูดน่าฟังขอบคุณครับ อันนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ เราก็ทักทายลูกค้าบ้าง สะดุดใจคือสวัสดีครับพี่รัฐ อันนี้คุณก็มาทักทายลูกค้าคุณบ้าง อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ สะดุดใจคือเห็นความสำคัญของคนที่เขาเข้ามาในไลฟ์สดในคลิปวิดีโอคุณบ้างนะครับ เรียกชื่อพวกเขาบ้างนะ พวกเขาก็จะสะดุดใจ หรือบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไปส่องโปรไฟล์กับลูกค้าเราในช่องบ้าง ว่าเขาเนี่ยเป็นใครขอบคุณครับพี่หยาด แล้วก็ไปดูซิว่าลูกค้าทำอาชีพอะไร เพื่อที่คุณจะทำคอนเทนต์ถูกกลุ่ม เช่น ลูกค้าที่ตามเราเนี่ยส่วนมากเป็นนักธุรกิจออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ สวัสดีครับ คุณก็ไปทำคลิปเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์ แบบนี้เขาก็จะสนใจคลิปคุณ เช่น ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณน่าจะพูดเรื่องไหนครับ เยอะแยะครับ เช่น อุปกรณ์สำหรับแม่ค้าออนไลน์ แอปพลิเคชันสำหรับใช้กับการทำออนไลน์ ไมโครโฟน หรือกล้องไหม หรือว่าจะเป็นขาตั้งกล้อง หรืออาจจะเป็นเทคนิคทำออนไลน์ให้เติบโตแล้วได้เงิน หรือเทคนิคในการรีวิวสินค้า อันนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ สะดุดใจก็คือคุณไปพูดเรื่องที่พวกเขาเนี่ยอยากจะฟัง บางครั้งเนี่ยเราไปพูดนะครับในสิ่งที่เราอยากพูด แต่บางครั้งเราก็ลืมว่าเราต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังด้วยนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญ มีใครเข้าใจข้อที่สองแล้วครับว่าต้องสะดุดหูสะดุดตาสะดุดใจนะครับเทคนิคข้อแรกคุณจำได้ไหมเทคนิคข้อที่สองคุณจำได้ไหมครับ อันนี้เราแตกแยกย่อยออกมาให้นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะใช้เวลากับคุณได้เยอะๆก็ต่อเมื่อมันมีประโยชน์ แล้วคุณไปสะดุดอะไรบางอย่างของเขา รวมถึงเนี่ยคุณเนี่ยไม่ต้องไปขอกดหัวใจกดติดตาม ถ้าจะขอขอตอนท้าย โอเคไหมครับ นั่นคือเทคนิคในการปั้นช่อง TikTok ให้โตมาสองข้อละใครเข้าใจมากขึ้น สวัสดีค่ะอาจารย์เบิ้ม มาถึงสองข้อละใครรู้สึกว่า get มากขึ้นแล้วก็ได้ประโยชน์มากขึ้นพิมพ์มาหน่อยค่ะอ่าพิมพ์มาหน่อยนะครับอ่าพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย สองข้อละรู้สึกว่าเจ๋งไหมแต่นี่คือพอสองข้อเราแตกเป็นข้อย่อยให้ด้วยนะครับใครรู้สึกว่าได้เรียนรู้มากขึ้นขอบคุณค่ะอาจารย์เบิ้มนะครับใครรู้สึกได้เรียนรู้มากขึ้นอ่าสวัสดีครับคุณก๊อฟอ่าไปติดตามได้นะครับอ่าท่านนี้ก็ให้ความรู้ดีมากๆเรื่องโปรไบโอติกนะครับโปรไบโอติกก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีภูมิคุ้มกันดีนะติดตามได้นะคุณก๊อฟเนี่ยให้ความรู้ดีมากๆนะครับเห็นด้วยมากได้ประโยชน์มากๆขอบคุณค่ะไอ้นะเมียสายฝอขอเมาชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับพี่ อาจจะจะได้เรียกถูกครับอ่าเมียสายฝอขอเมาพี่เมียสายฝอขอเมาชื่อเล่นชื่อเลยนะครับโอป้าจะได้เรียกถูก สวัสดีครับพี่เมเปิลโอ้โหชื่อน่ารักมากเลยนะครับพี่รัตตี้นะครับสวัสดีครับนะครับ อ่าพี่เมเปิลชื่อเล่นชื่อเมเปิลเหมือนกันใช่ไหมครับใครชื่ออะไรจะได้เรียกถูก <laughs> เรียกถูกนะครับโอเคพี่จอยโอเคอ่าต่อไปจะได้เรียกพี่จอยเออเมียเมียฝอขอเมาส์ เอาแบบเรียกไม่ถูกเลยพี่จอยนะครับโอเคสวัสดีครับพี่สิทธิชัยสวัสดีครับโอป้านะครับโอเคแม่จ๋าสวัสดีครับ สองข้อไปแล้วนะครับแต่ว่าแตกเป็นข้อย่อยเยอะมากข้อที่สามครับคุณต้องทำ ซี ที เอ หรือสิ่งที่เรียกว่า call to action นะครับจึงจะทำให้ช่องคุณโตวันนี้อันนี้แจกไปสามเทคนิคก่อนเดี๋ยววันหลังมาแจกอีกนะครับอ่าขอบคุณครับเดี๋ยววันหลังจะแจกเพิ่มอีกนะครับวันนี้เอาไปประมาณนี้ก่อนนะครับน่ารักกรุบกริบไปนะครับคราวนี้ข้อที่สามคือคุณทำ ซี ที เอ หรือ call to action กับลูกค้าหน่อยนะกันนะครับ ซี ที เอ หรือ call to action คืออะไรยกตัวอย่างสมมติว่าวันนี้คุณทำคลิปวิดีโอจบนะครับถ้าใครชอบพิมพ์ชอบให้โอป้าหน่อยครับอันนี้เป็นต้น ใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยให้โอป้าหน่อยครับหรืออาจจะเป็นการพูดชื่อเราก็ได้ สมมติโอป้าพูดเนื้อหาวิดีโอมาจบแล้วเนาะหลายท่านในที่นี้น่าจะฟังเนื้อหาวิดีโอโอป้าที่อยู่ในช่อง TikTok และ YouTube หรืออาจจะเป็นเพจใช่ไหมครับพอโอป้าพูดวิดีโอจบโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับอ่าอันนี้ก็เป็น call to action อีกแบบเพื่อบอกให้รู้ว่าฉันชื่ออะไรฉันเป็นใครอันนี้เป็นต้นนะครับหรือบางท่านอาจจะมีสโลแกนยกตัวอย่างนะครับสมมติโอป้าพูดวิดีโอมามีหลายแบบเนาะอันแรกนะครับอ่าขอบคุณครับอันแรกนะครับถ้าคุณชอบพิมพ์ชอบให้หน่อยครับอันนี้คือ call to action แบบแรกแบบแรกแบบที่สองคือแนะนำชื่อนะครับตอนท้ายวิดีโอโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับอันนี้แบบที่สองอ่ะมีให้เลือกมีให้เลือกขอบคุณครับนะครับแบบที่สามครับอ่ะมีหลายแบบนะครับสวัสดีครับพี่ใหม่แบบที่สามนะครับ พอพูดวิดีโอจบปุ๊บโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี ช่วยผู้ประกอบการสร้างรายได้ หกถึงแปด หลักจากออนไลน์ครับอันนี้ก็คือเติมสโลแกนวงเล็บถ้าใครจำสโลแกนไม่ได้ก็กลับไปข้อสองเข้าใจไหมใครชอบข้อไหนหนึ่ง สองหรือสามเลือกมาหน่อย ใครชอบข้อไหนครับหนึ่ง สองหรือสามครับคุณชอบข้อไหนโอป้าชอบทุกข้อนั่นแหละนะบางทีก็สลับกันไปนะครับคุณชอบข้อไหนข้อแรกคือถ้าใครชอบพิมพ์ชอบถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยมาหน่อยครับอ่าคุณชอบข้อไหนข้อหนึ่ง สอง สามชอบหมดเลยสลับกันได้นะครับคุณสลับกันได้นะหรือบางท่านอยากจะขอกดหัวใจกดติดตามเพิ่มเป็นข้อสี่ละกันสมมุตินะโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สำหรับคนที่ถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะข้อสี่นะคุณจะเอาแบบไหนก็ได้คุณจะเอาชอบทุกข้อเลยขอบคุณครับอ่ะพี่ลัตตี้บอกก็ชอบข้อหนึ่งพี่กันชอบทุกข้ออ่ะพี่จอยบอกได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> อันนี้เติมให้พี่จอยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้สลับกันได้ ได้ไอเดียไหมครับ ทำไมเราจึงต้องทำ ซี ที เอ หรือ Call to Action นะครับ Call to Action เนี่ยมันคือการออกคำสั่งให้เขาทำอะไรบางอย่างสวัสดีครับพี่ธัญญาเพราะอะไรครับวันนี้สิ่งที่จะดันคลิปคุณออกไปมันไม่ใช่แค่กดไลค์ครับมันคือคอมเมนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณหรือบางครั้งเนี่ยการสร้างภาพจำหรือให้คนมาดันคอมเมนต์อันนี้ก็เกี่ยวเพราะฉะนั้นกฎอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้คอมเมนต์คือคุณต้องคอมเมนต์ช่องอื่นก่อนและเวลาช่องอื่นเนี่ยเขาเห็นคุณเขาจะได้คอมเมนต์ยกตัวอย่างคุณเห็นคลิปโอป้าคุณคอมเมนต์โอป้าโอป้าเห็นคลิปคุณโอป้าคอมเมนต์ช่วยคุณอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเอื้อกันนะในโลกออนไลน์คุณคอมเมนต์เขาเขาคอมเมนต์คุณอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะฝึกกดหัวใจ กดคอมเมนต์เป็นสติกเกอร์ให้เพื่อนก็ได้ครับ แค่สติกเกอร์ก็ยังดี หรือจะเป็นขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคนคอมเมนต์เนี่ยเขาก็จะดันคลิปเราให้นะ อันที่สองเนี่ย call to action มีประโยชน์ยังไงนะครับ call to action เนี่ยเวลาที่คุณบอกว่าโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ หรือโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี ช่วยผู้ประกอบการสร้างรายได้ หกถึงแปด หลักจากออนไลน์ครับ อันเนี้ยคนก็จะจำได้ว่าเราเนี่ยช่วยใคร เห็นไหมครับ โอป้าบอกว่าช่วยผู้ประกอบการ หรือบางทีโอป้าอาจจะพูดเป็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับ ผู้ประกอบการไม่ได้หมายถึงเจ้าของบริษัทอย่างเดียวนะ แต่อาจจะหมายถึงแม่ทีมขนาดใหญ่นักธุรกิจออนไลน์หรือนักธุรกิจออฟไลน์ได้หมดนะครับ ทุกวิชาชีพ แต่แค่คำว่าผู้ประกอบการคือมีการลงทุนกับธุรกิจนั้นนะครับ เช่นคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณก็ลงทุน อันนี้เป็นต้น สวัสดีครับพี่สมพร เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพูดชื่อคุณเนี่ย มันเรียกว่า calling หรือภาพจำบางอย่างครับ ภาพจำบางอย่างที่ที่คนเนี่ยเขาจำชื่อคุณได้นะ อย่างยกตัวอย่างคุณก็จะจำได้นะครับ จริงๆเรา Certified Trainer นั่นแหละ แต่ว่าชื่อ Master Coach เนี่ยเป็นชื่อตอนที่เรียนจบครั้งแรกนะที่เป็นโค้ชนะครับ แต่ไหนๆมันได้พูดชื่อนี้มาติดปากเนาะ ถ้าเราบอกเออโอป้า Certified Trainer ครับ มันก็ยังไงแปลกๆนะ แต่จริงๆ Certified Trainer ระดับ World Class นะครับ แต่มันติดปากเนาะโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ เออคุณชอบคำไหนติดปากคุณก็เอามาใส่ได้ โอเคไหมโอเคไหมครับ ใครโอเคแล้วรู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะมากขึ้นเลยนะในตัวไลฟ์สดนี้นะครับ มีใครได้เรียนรู้เยอะไหมพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้เยอะนะครับ ไลฟ์สดโอป้ามี สอง ช่วงเวลานะครับ ถ้าเป็นช่องทาง TikTok นะครับ ก็คือ เก้าโมงครึ่งตอนเช้า แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาตอนเย็นนะครับ และถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยอยากจะฟังย้อนหลังนะครับ ในบางช่วงนะ ที่ไม่ใช่ฟังสด ก็ฟังย้อนได้ที่ YouTube โอป้าอีสานนะครับ พิมพ์คำว่าโอป้าอีสานตามชื่อโปรไฟล์ TikTok ได้เลย หรือคุณจะเอาโอป้าอีสานไป search ที่ Google ครับ จะเจอทุกช่องทางนะครับ มีประโยชน์ไหมอ่าขอบคุณครับพี่แหม่มสวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพิมพ์แบบนี้ได้ทุกช่องทาง คุณสามารถฟังย้อนหลังได้ แต่ว่าจะมีเป็นบางช่วงนะครับ เราอาจจะตัดบางช่วงออกไปแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใครชอบฟังหนังสือก็ไปช่อง YouTube Motivation Podcast นะวิธีการคือคุณไปช่อง YouTube โอป้าอีสานก่อน แล้วไปกดที่หน้าแรก มันจะมีเป็นช่องให้คุณกดนะ ไปช่องหนังสือขอบคุณครับ คุณก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคไหม สิ่งสำคัญคือหน้าที่โอป้าในฐานะเทรนเนอร์ด้วยจรรยาบรรณของเราด้วยวิสัยทัศน์ของเรานะครับ เราอยากจะช่วยผู้คนให้มากที่สุดจากความรู้และประสบการณ์ที่มีนะครับ ให้มีอิสรภาพทางการเงิน มีเวลา มีความสุขกับครอบครัวและคนที่รักได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่โอป้าตั้งปณิธานครับ แถมบางท่านเนี่ยก็อยากจะมี passion เหมือนโอป้าก็มีนะ เช่นไปเที่ยวด้วย ไปทำงานด้วย ดีไหมครับ ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีนะ passion โอป้าคือเที่ยวนะครับ กินเที่ยวกับครอบครัวเราได้ด้วยนะครับขอบคุณครับกินเที่ยวกับครอบครัวเราได้ด้วยแล้วก็สามารถทำงานคู่กันได้ด้วยนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยก็วางแผนไปนะครับว่าจะไปที่ไหนบ้างนะคือตอนนี้เราทำบ้านอยู่นะครับเราก็เลยยังไปได้แค่ใกล้ๆก่อนนะครับก่อนหน้านี้ไปเที่ยวรอไว้ละไปที่เขาใหญ่พัทยาแต่ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับแต่เรากำลังสร้างบ้านของเรานะครับด้วยเงินจากออนไลน์ล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวรอตุลาเนี่ยโอ้โหน่าจะไปยาวเลยคราวนี้หมายถึงตุลาปีนี้ลงไปจนถึงปลายปีหน้ายาวเลยครับหลายที่เลยตั้งแต่เหนือยันใต้ออกตก <laughs> นะวางแผนไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาแบบนี้คุณตั้งใจครับทำออนไลน์นะที่โอป้าจะแบ่งปัน mindset ช่วงท้าย ตั้งใจทำออนไลน์ครับหลายคนไม่เชื่อว่าออนไลน์จะเปลี่ยนชีวิตนะมีมี mindset ตอนท้ายใครอยากฟังไหมครับเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังซึ่งเป็น mindset ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณ get ตรงนี้จะช่วยคุณเปลี่ยนชีวิตได้เพราะโอป้าก็ทำมาแล้วครับจากคนที่ติดลบเป็นล้านเลยนะครับสามารถติดบวกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโอป้าทำได้คุณก็ทำได้นะครับอันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความฝันนะครับมันก็จะไม่มี solution หรือไอเดียอะไรในหัวเลยจำไว้นะครับ no dream นะครับ no solution นะ no dream no solution คือจะไม่มีทางออกใดๆทั้งนั้นจะไม่มีเรื่องที่มันมีความเชื่อใดๆจากคนที่ไม่มีความฝันเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยคุณต้องมีความฝันก่อน มีความฝันที่ชัดเจน นะแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันจะไม่จำเป็นต้องไปหาวิธีการครับคุณมีความฝันเท่ากับคุณกำลังมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้นและคุณหมกมุ่นกับการใช้ชีวิตอยู่ใน beautiful state หรือสภาวะที่งดงามคืออะไรครับคิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะโดยไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันสำคัญมากกว่าพอเวลาคุณคิดอย่างนี้ได้เนี่ยสมองเนี่ยมันมีหน้าที่เนี่ยที่ทำให้คุณสำเร็จอยู่แล้วตั้งแต่คุณเกิดมาเลยเพราะอะไรครับ คุณเกิดมาคุณหายใจใช่ปะอูแวะอูแวะอูแวะเพราะอะไร ไม่ว่าวันนี้นะคุณจะ ไม่ว่าร่างกายจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์จะมีต้นทุนมากน้อยเพียงใด สิ่งที่คุณต้องมีคือศรัทธาและความหวังครับโอป้าบอกแค่นั้นนะโอป้าที่บ้านเนี่ยตอนเกิดมาบ้านร่ำรวยครับแต่ว่าพ่อเล่นการเมืองนะครับแล้วก็ติดผู้หญิงนะครับก็ทำให้ที่บ้านเรามี status ล้มละลายครับนานมากๆก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบปีที่ที่บ้านทุกข์ทรมานกับเรื่องนี้ กินการกินเนี่ยมีกับข้าวเพียงแค่หนึ่งอย่างนะนอกนั้นก็ต้องกินข้าวเยอะๆโอป้าเลยเป็นคนที่ติดนิสัยกินข้าวเยอะมากๆครับเพื่อให้ตัวเองอิ่มเพราะว่ามันมีกับน้อยนะครับไข่เจียว เลิศมากครับผัดผักบุ้งนะครับก็จะกินอยู่แค่นี้นะปลาทูก็ไม่เกินเข่งละสามสิบเท่านั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เรากินแม่ก็ใส่เสื้อแถมทิฟฟี่นะครับเราไม่สามารถจะไปนั่งตามคาเฟ่สั่งแบบไม่ดูราคาไม่มีเลยครับไม่มีเหมือนณปัจจุบันถ้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะไปคาเฟ่ก็คือขอถูกสุดแม่ก็หัวหน้าเลี้ยงครับ เค้กเนี่ยไม่กล้ากินอยู่แล้วไม่กล้าสั่งกับข้าวหลายอย่างนะครับไม่กล้าที่จะซื้อเสื้อผ้าไม่กล้าที่จะทำอะไรทั้งนั้นนะครับกับตัวเองณปัจจุบันครับเรามีความสุขมากขึ้นนะครับกับแม่เรากับคนที่เรารักนะครับกับตัวเองนะครับเป็นเพราะว่าเรามีศรัทธาและความหวังในวันที่มืดมิดที่สุดนะวันที่โอป้ามีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วโอป้าก็ไม่ได้มีเงินยิง ad เหมือนเพื่อนในแบรนด์มันต้องมีศรัทธาและความหวังครับคือมีความฝันก่อนว่าเราอยากเป็นอะไรแม้ว่าตรงนั้นมันจะมืดอันนี้อันนี้แชร์จากสิ่งที่เป็นตัวเองนะครับอ่าเชียงใหม่รอครูโอป้ามาโอ้โหได้เลยครับเชียงใหม่อ่าจะเป็นประมาณธันวานะครับถ้าเชียงใหม่จะเป็นธันวาถ้าเป็นที่ชลบุรีนะใครอยากจะเจอตัวแบบสดๆนะครับถ้าเป็นกรุงเทพจะเป็นเดือนมิถุนายนเดือนหน้านะมีนักเรียนจากออสเตรเลียรอที่กรุงเทพแล้วนะครับเขาบินมาเยี่ยมบ้านด้วยแล้วก็อยากจะเจอเราด้วยนะครับนักเรียนจากออสเตรเลียซิดนีย์นะครับอ่าถ้าเดือนหน้าใครอยากเจอนะครับก็ประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มิถุนายนนะครับอันนี้คุณสามารถมาเจอได้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น ตัวพัทยานะครับอ่าพัทยาเนี่ยชลบุรีเนาะน่าจะเป็นประมาณพฤศจิกายนนะครับอืมถ้าเป็นเชียงใหม่จะเป็นเดือนธันวาครับถ้าเป็นพังงาภูเก็ตนะจะเป็นเดือนกุมภานะครับเราจะ ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะครับ Passion โอป้าคือไปเจอนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะไปเจอนักเรียนนะไปเจอลูกค้าทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปเที่ยวได้ด้วยดีไหมครับอ่าใครอยู่จังหวัดไหนก็นำเที่ยวด้วยแล้วกันนะครับอย่างโอป้าก็มีลูกค้าอยู่ที่พังเกตอ่าเอ้ยภูเก็ตนะครับไม่ใช่พังเกตพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับภูเก็ตเนี่ยก็มีหลายเจ้าเลยทั้งอสังหาเรือยอชต์อย่างเงี้ยนะครับเขามาเรียนกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปที่ไหนเราก็มี connection เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความสุขเนาะของการใช้ชีวิตคุณหาเงินมาต้องใช้ชีวิต เวลาที่คุณมืดอ่ะอย่าอย่าไร้ความหวังเพราะการมีความฝันจะทำให้คุณมี solution มีไอเดียมีวิธีการจำไว้นะครับถ้าไม่มีความฝันจะไม่มีทางออกจะไม่มีวิธีการแล้วก็จะไม่มีไอเดียสุดท้ายมันก็จะไม่มีความเชื่อแต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มจากความฝันก่อนว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณก็จะมีทางออก มีไอเดียและมีความเชื่อเมื่อคุณคิดอย่างถูกต้อง คุณจะมีความรู้สึกอย่างถูกต้อง เมื่อคุณมีความรู้สึกอย่างถูกต้องคุณจะมีความเชื่อที่ถูกต้องเพราะว่า โลกในตัวของเราเนี่ยโลกภายในเรามันขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกและความเชื่อเมื่อคุณเชื่อว่าคุณสามารถผ่านสถานการณ์บางอย่างได้และมีบางอย่างได้มันจะเกิดขึ้นครับ